สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำวิถีพี่ล่ำนะ วันนี้นะครับเราก็ถึงช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะที่มีเพื่อนมือใหม่ท่านหนึ่งนะครับ ถามผมเข้ามานะครับว่า ในช่วงก่อนนะครับ ที่เราจะนำไก่ไปชนเอ้ยโทษนะครับ เอาไก่ไปปล้ำไปซ้อมเนี่ยอ่าเอาไปปล้ำไปซ้อมเนี่ย จำเป็นจะต้องให้อาหารอะไรเขากินหรือเปล่านะครับ อืมสำหรับคำถามนี้นะ ผมจะตอบใน รูปแบบนะครับในมุมมองของผมเนาะจากประสบการณ์ผมที่ผมเเลี้ยงไก่มาแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเป็นในส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือ ถ้าไก่ไปปล้ำไปซ้อมอ่ะไม่ว่าจะยกหนึ่งหรือสองยกก็ตามเนี่ย ผมจะให้เขากินอาหารรองท้องหน่อยนะครับผม ในส่วนสิ่งที่ผมให้เขาให้ให้เขากินนะครับ ก่อนที่จะไปปล้ำไปซ้อมเนี่ยหลักๆ แล้วผมจะให้กินอยู่ประมาณสาม สามอย่างนะครับ ที่มันพอหาง่ายๆนะครับ ที่มันมีอยู่ในซุ้มอยู่แล้วนะครับ หรือว่าในสวนผมอยู่แล้วนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับเป็นหัวอาหาร นะครับ เป็นหัวอาหารไก่ชนเนี่ยแหละ นะครับ เน้นย้ำนะครับต้องเป็นหัวอาหารไก่ชนเนาะถ้าให้กินพวกหัวอาหารหมูนะครับ อ่าหัวอาหารไก่ไข่ไก่เนื้อหรือหัวอาหารเป็ดอะไรพวกนี้มันจะไม่ดี ไหนๆเราเลี้ยงไก่ชนเป็นไก่นักสู้เนาะก็ให้กินหัวอาหารไก่ชนนะครับอ่าลองท้องสักครึ่งกระเพาะก็ได้นะครับผม อย่างที่สองนะครับที่ผมให้ประจำเลยนะครับ จะอุ้มไปซ้อมไปปล้ำถ้าไม่ได้หัวอาหารนะครับ ผมก็จะเตรียมข้าวสุกไปนะครับ ก็ข้าวสุกที่เรากินเนี่ยแหละนะครับ ใส่ถุงพลาสติกไปนะครับ อืมเวลาที่เราจะให้เราก็ต้องบี้ก่อนนะครับ บี้ตัวข้าวสุกเนี้ยบี้ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ บี้โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพื่อนๆมือใหม่ บี้ไปเลย มันก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนึบๆหน่อยนะครับอืมให้มันยิ่งเละยิ่งดี เพราะว่ายิ่งเละยิ่งดีพอเวลาเราป้อนเขาเนี่ยเอามือจุ่มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ปั้นอ่าปั้นให้มันสักข้อนิ้วหนึ่งแต่ไม่ต้องใหญ่เท่านิ้วก้อยเรานะ ให้เล็กๆประมาณครึ่ง ยาวประมาณข้อนิ้วนะครับ แล้วก็เล็กประมาณครึ่งครึ่งข้ออ่าให้มันเล็กหน่อย ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าไก่มันจะกลืนลำบากนะครับ เวลาป้อนก็คือเอามือจุ่มน้ำก่อนเอานิ้วเนี่ยปั้นใช่ไหมครับปั้นในถุงเอาเอาข้าวสุกใส่ถุงมาปั้น เพื่อนๆมือใหม่บางท่านน่าจะเคยเห็นแหละอืมปั้นปั้นปั้นจนนวดอะนวดจนข้าวมันมันเละมันแหลกดีแล้วอะเออจนมันเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะครับเออให้มันละเอียดที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราให้เขากินไปแล้วนะครับ มันจะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ไวเนาะเออมันจะเรียกว่า ไม่ไม่ต้องย่อยยากเลยอะก็คือป้อนไปปุ๊บไก่ได้รับเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับผ่านระบบการย่อยโดนน้ำยงน้ำย่อยนี้ดึงไปใช้ได้ไวนะครับ ให้มันละเอียดละเอียดหน่อยอย่างที่ผมบอกก็คือปั้นเป็นก้อนนะครับ เล็กๆ ประมาณแค่ข้อนิ้วนึงเนี่ยแต่อาจจะก้อนเล็กกว่าข้อนิ้วก็ได้บางคนนิ้วเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเอาพอดีพอดีให้เขากลืนง่ายๆนะครับสำหรับข้าวสุกเนี่ยก็ให้ประมาณครึ่งกระเพาะนะหรือกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อืมแล้วอย่างที่สามนะครับที่ผมให้ประจำเนาะถ้าอย่างไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับ ไม่ได้ให้ข้าวสุกเนาะอย่างที่สามนะที่ผมจะให้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า อ่าเพื่อนๆก็เลือกกล้วยน้ำว้านะครับ ที่มันงอมหน่อยสุกเละนะครับ เอาออกงอมๆเละๆเลย นะครับ ให้เขากินสักเอ่อครึ่งกระเพาะอ่ะแล้วแต่ขนาดลูกมันก็บอกไม่ได้ใช่ไหมครับบางสายพันธุ์กล้วยน้ำว้ามันก็นิดนึง บางสายพันธุ์มันก็ลูกเกือบเท่าแขนก็มีเดี๋ยวผมไปบอกว่าให้ไปลูกนึงเดียวโอ้โหไก่กินกัน ไม่ไหวนะครับ อย่างนั้นอ่าก็เลือกดูแค่พอดีให้สักครึ่งกระเพาะก็พอนะครับผมอ่าเพื่อนๆก็เลือกอย่างเงี้ย จะเห็นเลยว่าสิ่งต่างๆที่ที่เราต้องให้เขากินรองท้องไปก่อนนะครับ ควรจะเลือกที่มันย่อยง่าย นะครับ อย่างหัวอาหารเนี่ยพอลงไปในกระเพาะใช่ไหมครับเราป้อนน้ำตามเข้าไปเนี่ยมันก็แตกตัวแล้วนะครับ สามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่าย เนาะเพื่อนๆก็ลองเลือกเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกแล้วกัน ก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าเออแล้วถ้าไม่ให้ได้ไหมเออถ้าถึงจะไปปล้ำสักยกหนึ่งไม่ให้ได้ไหมผมก็ บอกว่ามันได้มันได้นะครับ แต่มันไม่ดีนะครับ เพราะเราต้องคิดถึงความเป็นจริงว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าไก่ตัวเนี้ยเขาผ่านนะครับ วันหนึ่งเขาต้องเอาไปออกชนอ่ะแล้วก็ต้องป้อนข้าวเขาอยู่ดี สู้เสียว่าเราฝึกเขาเลยดีกว่านะครับ ให้รู้จักการเออป้อนข้าวเป็นยังไงนะครับเอออย่างเงี้ยให้เขาได้เรียนรู้ให้ชินไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือ ถ้าเราไม่ให้อะไรเขาเลยท้องเขาว่างๆนะครับอ่ากระเพาะกระเพาะว่างท้องว่างอยู่อย่างเงี้ยแล้วเอาไปปล้ำเลยสมมติยกหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเอาไปปล้ำอย่างเงี้ยเขาจะสูญเสียพลังงานไปนะครับก็เขาจะดึงพลังงานมาจากพวกกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ที่สะสมอยู่ในร่างกายเขาอะออกมาใช้นะครับ โดยที่มัน ผมว่ามันยังไม่ควรจะเอาออกมาใช้อะมันควรจะไปถึงเวลาที่เราไปตีจริงนะครับ เดินทางยาวๆจริงพลังงานสะสมเนี้ยค่อยดึงออกมาใช้ ฉะนั้นแล้วก็คืออย่างที่บอกไปก็คือแนะนำให้ป้อนอาหารไปรองท้องไปหน่อยก็ดี นะครับ มันจะช่วยให้ไก่ไม่ต้องดึงสูญเสียพลังงานไปที่สะสมไว้ให้เก็บไว้ก่อนนะครับ ให้เขาใช้พลังงานจากการที่ว่าเราป้อนสิ่งต่างๆ ที่ผมได้แนะนำไปเหล่านี้ดีกว่านะครับ แล้วไก่เรา อีกอย่างหนึ่งจะไม่โทรมด้วย ถ้าเราไปปล้ำแบบว่าไม่ให้กินอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่มีอะไรรองท้องรองกระเพาะเข้าบ้างอย่างเงี้ยเออยิ่งปล้ำอย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไก่มันจะโทรมนะครับ ผ่านระยะเวลาไปไก่มันจะโทรมลงเรื่อยๆเพราะเขาดึงพลังงานในร่างกายออกมาใช้เรื่อยๆมันก็จะโทรมลง ก็จะประมาณนี้ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆเออมือใหม่นะครับอ่าที่ยังเออสงสัยเนาะหรือยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าจำเป็นต้องป้อนอะไรไหมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยแนะนำแล้วกันว่าควรจะรองท้องเขาด้วยสิ่งที่ผมได้แนะนำตอบเออได้แนะนำไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับว่าจะเป็นหัวอาหารไก่ชนก็ดีนะครับข้าวสุกก็ดี หรือว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆงอมๆก็ดีนะครับ รองท้องสักครึ่งกระเพาะแล้วเราค่อยไปปล้ำซ้อม ในกรณีที่ยกหนึ่งอ่าแล้วทีนี้ถ้าสองยกอันนี้แน่นอนแล้วเราเราต้องมีการระหว่างยกเราก็ต้องมีการป้อนเพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับ สมมุติเพื่อนๆปล้ำไล่แข็งนะครับสองยกอย่างนี้ อ่าระหว่างยกก็ต้องป้อน ก็แนะนำให้เป็นเอ่อข้าวสุกนะครับ ที่มาตรฐานเลยเราที่เราใช้ชนเราก็ใช้แค่ข้าวสุกนั่นแหละ อืมก็ฝึกฝึกเขาไปเลยครับไหนๆวันหนึ่งก็ต้องเอาไปตีอยู่แล้ว พยายามฝึกป้อนไปเลยนะครับ เอาสักครึ่งกระเพาะพออ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามนี้นะที่มีเพื่อนถามเข้ามานะครับ โอเคครับ ก็ฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับ Way of พี่ล่ำวิถีพี่ล่ำนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพี่ล่ำไก่ชนนะครับ ยังไงนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ